สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง Bualuck หนึ่งห้าสี่ ก็จะมาคุยกันต่อในพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีนะคะ ซึ่งกรมศาสนาได้ทำหนังสือพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชนตอนว่าด้วยพระอภิธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ และกรมศาสนาก็ได้ขอพระราชทาน ประวัติของ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์และอัครราชกุมารีนะคะซึ่งเราก็ได้กล่าวกันไปแล้วในตอนที่หนึ่งและตอนที่สองในวันนี้ก็จะมาต่อในเรื่องของตอนที่สามกันต่อเลยนะคะ ซึ่งตอนที่สามก็ต่อจากตอนเมื่อวานใครที่ยังไม่ได้เข้ามารับฟังรับชมก็สามารถไปติดตามฟังย้อนหลังได้เลยนะคะ ก็ตอนที่สามต่อจากตอนที่สองเมื่อวาน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ โปรดการอ่านหนังสือตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ปีพศสองพันห้าร้อยหก ทรงเริ่มการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งที่โรงเรียนจิตรลดาและทรงร่วมแสดงความสามารถด้านการแสดงในงานรื่นเริงประจำปีปิดภาคเรียนเป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะการรำไทยทรงเป็นศิษย์ของศิลปินแห่งชาติด้านนาฏศิลป์คือท่านผู้หญิงแพ้วสนิทวงศ์เสนีทรงเล่าว่าข้าพเจ้ามีความรู้สึกประทับใจในตัวคุณยายแพ้วมากทั้งในความสามารถในความเมตตาต่อข้าพเจ้าและประทับใจมากที่สุดในความเป็นครูของท่านปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกพระปรีชาสามารถด้านดนตรีของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเป็นที่ประจักษ์ชัดแก่ประสบนิกรโดยทั่วไป ทรงงานดนตรีเพื่อช่วยเหลือประชาชนชาวไทยมาโดยตลอดตั้งแต่ยังทรงเป็นนักเรียนโรงเรียนจิตรลดาทรงเปียโนเพื่องานการกุศลหารายได้ให้แก่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยณโรงละครแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสิบหก ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนับแต่วันแรกที่ทรงเป็นนิสิตของคณะวิทยาศาสตร์และอักษรศาสตร์ทรงใช้ชีวิตเช่นนิสิตทั่วไป ทรงผ่านการรับน้องใหม่อย่างสนุกสนานและทรงจักรยานเหมือนนิสิตทั่วไปร่วมกับพระสหายในระหว่างเรียนในระหว่างเรียนเปลี่ยนชั่วโมงนะคะปีพศสองพัน ห้าร้อยสิบเก้า ด้วยความสนพระทัยและพระปรีชาสามารถในด้านการเรียน ทรงสอบได้ที่หนึ่งในวิชาเคมีและชีววิทยา ทรงได้รับรางวัลเรียนดีจากมูลนิธิศาสตราจารย์ ดอกเตอร์แถบนีลนิธิ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนื่องจากทรงเรียนเคมีโดยเฉพาะ จึงทรงใช้เวลามากในห้องปฏิบัติการ การทรงงานทดลองก็ทรงทำอย่างมีระบบ คือก่อนการทำทดลองได้พยายามเข้าพระทัยถึงวัตถุประสงค์ของการทดลอง วิธีการ ขั้นตอนที่ควรปฏิบัติ เมื่อลงมือทำงาน ทรงดำเนินการไปตามลำดับ ผลผลจึงปรากฏว่า ทรงทำสำเร็จรวดเร็ว ถูกต้องตามจุดมุ่งหมายและได้ผลดี ทรงช่างสังเกตและทรงใช้ไหวพริบตัดสินพระทัยปฏิบัติ ทรงมีคุณสมบัติทรงนักวิจัยที่ดี ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เมื่อทรงสำเร็จการศึกษาชั้นปีที่สาม ระหว่างปิดภาคฤดูร้อนเดือนเมษายน ทรงเป็นนิสิตฝึกงานที่กรมวิทยาศาสตร์บริการ และที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ทรงสำเร็จการศึกษา ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต เกียรติเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง วิชาเอกเคมี ด้วยคะแนนเฉลี่ยสะสมสูงถึง สามจุดแปดศูนย์ และทรงได้รับรางวัลของมูลนิธิศาสตราจารย์ ดอกเตอร์แถบนีลนิติในสาขาวิชาเคมีระดับปริญญาตรี ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีด้วยคะแนนยอดเยี่ยม นอกจากทรงได้รับทุนการศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกทางวิทยาศาสตร์ สาขาอินทรีย์เคมีจากมูลนิธิศาสตราจารย์ ดอกเตอร์แถบ นีลนิติ แล้วทางมหาวิทยาลัยมหิดลยังอนุมัติให้ทรงเข้าศึกษาในระดับดุษฎีบัณฑิตได้โดยไม่ต้องผ่านมหาบัณฑิตก่อน จึงทรงเริ่มการศึกษาในระดับปริญญาเอกตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทรงเป็นพระอาจารย์พิเศษ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โรงเรียนนายเรือ และพระอาจารย์ประจำโรงเรียนนายเรืออากาศ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ได้รับพระราชทานยศเป็นร้อยเอกหญิง เรือเอกหญิง และเรืออากาศเอกหญิง เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยยี่สิบแปด หลังจากทรงศึกษาระดับปริญญาเอกจนครบทุกรายวิชา ทรงงานวิจัยสองเรื่อง เรื่องแรกเกี่ยวกับการวิจัยส่วนประกอบของกระชายอันเป็นสารที่มีสรรพคุณทางยา เรื่องที่สองเกี่ยวกับการวิจัยยาวิธีการใหม่ๆในการสังเคราะห์สารเคมี ซึ่งอาจจะนำมาใช้ประโยชน์ในทางยารักษาโรค ในด้านการเกษตร หรือในด้านอุตสาหกรรมยาตัวอย่างเช่น ในการสังเคราะห์อนุพันธ์บางชนิด และยาฆ่าแมลงบางชนิด และทรงสอบผ่านการป้องกันวิทยานิพนธ์ในสาขาวิชาเคมีอินทรีย์ โดยสภามหาวิทยาลัยมหิดล ได้อนุมัติปริญญาตรีปรัชญาดุษฎีบัณฑิตถวาย ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พระองค์ได้รับพระราชทานปริญญานี้จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จากการตามเสด็จถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการเยี่ยมเยียนดูแลทุกสุขของประสบนิกรในที่ต่างๆ ทำให้ทรงสนัก ตระหนักถึงปัญหาและความเดือดร้อนของประชาราษฎร์โดยทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาและความเดือดร้อนจากการขาดแคลนบุคลากรทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุข จึงทรงก่อตั้งกองทุนจุฬาภรณ์ขึ้น เพื่อสนับสนุนการศึกษาการวิจัยการแพทย์และการสาธารณสุข ต่อมาได้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิจุฬาภรณ์เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยมุ่งหวังจะนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ยูเนสโก ได้ทูลเกล้าถวายเหรียญทองคำอัลเบิร์ตไอน์สไตน์แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในฐานะที่ทรงเป็นนักศึกษาที่มีผลงานดีเด่น ทรงนำเอาผลงานทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนชาวไทย ให้มีมาตรฐานให้มีมาตรฐานการครองชีพที่ดีขึ้น และทรงเป็นผู้ที่ส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือกับนักวิทยาศาสตร์ในภูมิภาคเอเชีย แปซิฟิกอย่างดียิ่ง เหรียญทองไอน์สไตน์เป็นเหรียญเชิดชูเกียรตินักวิทยาศาสตร์ที่เป็นบุคคลตัวอย่างทางวิชาการ และการส่งเสริมวิชาวิทยาศาสตร์ ทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์คนที่สามของโลก และเป็นนักวิทยาศาสตร์สตรีคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้ ปีพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบเก้า เมื่อเสด็จเยือนประเทศอังกฤษ ราชสมาคมเคมีแห่งอังกฤษ ซึ่งมีชื่อเสียงทางวิทยาศาสตร์เคมี และเป็นที่ยอมรับของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก ได้ทูลเชิญให้ทรงเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ เอ่อเป็นนับเป็นสมาชิกองค์ที่ ห้าสิบหก ในจำนวนสมาชิกประเภทนี้ทั้งหมด แปดสิบ คน ทรงเป็นชาวเอเชียคนแรกที่ทรงเป็นสมาชิกประเภทนี้ เป็นการแสดงว่าราชสมาคมเคมีแห่งอังกฤษได้ให้การยอมรับขั้นสูงสุดในพระปรีชาสามารถดีเด่นที่ได้ทรงนำวิชาเคมีมาใช้ประโยชน์แก่สังคมและประชาชน นอกจากนี้ทางราชมาสมาคมเคมียังเทิดพระเกียรติให้เป็น Chartered Chemist ซึ่งหมายความว่าพระองค์สามารถใช้วิชาเคมีในการปฏิบัติงานในระดับสูง ทั้งในประเทศอังกฤษและประเทศในเครือจักรภพ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ทรงศึกษาการอบรมระดับหลังปริญญาเอก Postdoctoral Training จากมหาวิทยาลัยอูมสหพันธรัฐสา เอ่อสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ขณะเดียวกันทรงเป็นพระอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยเดียวกันนี้ และทรงได้รับพระเกียรติให้เป็นสมาชิกของ เอ่อ เชเซลเชฟ เอ่อดิเชช เอ่อ เชมิเคอร์ สหพันธ์สาธารณรัฐ เยอรมนี เอ่อ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมขอโทษและขออภัยด้วยนะคะ ถ้าหากว่าข้าพเจ้าอ่านหนังสือไปไม่ถูกไม่ ไม่ถูก แล้วก็ ภาษาอังกฤษก็ออกเสียงไม่ถูก แล้วก็บางคำอาจจะพูดผิดบ้าง เอ่อ ก็ข้าพเจ้าน้อมรับด้วยความยินดีนะคะ แต่ว่ายังไงก็ขออโหสิกรรมไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าพูดจาไปเป็นการไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรนะคะ เอ่อ ต่อกันนะคะ อ่า ทรงสถาปนาสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบ มีพระประสงค์ให้เป็นอนุสรณ์แห่งมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยทรงประสงค์ให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เป็นศูนย์รวมแห่งความร่วมมือร่วมใจของนักวิทยาศาสตร์ ให้ผลิตงานอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ และเป็นแหล่งรวมสติปัญญาของนักวิชาการระดับสูง และทรัพยากรด้านต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาเร่งด่วนของประเทศ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ Princess Congress ครั้งที่หนึ่งในหัวข้อเรื่อง Natural Products ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม ธันวาคม พศสองพัน ห้าร้อยสามสิบ ให้เป็นเวทีแลกเปลี่ยนข้อมูลความก้าวหน้าในงานวิจัยล่าสุด ระหว่างนักวิทยาศาสตร์นานาชาติ เพื่อนำเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน การประชุมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นราชสักการะในมหามงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง เสด็จเป็นองค์ประธานงานเลี้ยงรับรองการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการนานาชาติ The International Training Workshop on Risk Assessment and Management of Toxic Chemical Principle and Application เมื่อวันที่ สี่ถึงแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลังจากทรงก่อตั้งศูนย์พิษวิทยาสิ่งแวดล้อมและอุตสาหกรรมนานาชาติ ขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ภายใต้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ให้เป็นศูนย์เฉพาะกิจที่จะทำวิจัยและประสานงานวิจัยและวิชาการทางด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยี รวมถึงเทคโนโลยีชีวภาพเพื่อป้องกันสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของมนุษย์ และเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาทรัพยากรบุคคล และถ่ายทอดเทคโนโลยีจากประเทศพัฒนาแล้วไปยังประเทศกำลังพัฒนา และประเทศในภูมิภาคซึ่งสร้างคุณประโยชน์มหาศาลในระดับประเทศและระหว่างประเทศ ปลายเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้เกิดภัยธรรมชาติร้ายแรงขึ้นในพื้นที่หลายจังหวัดทางภาคใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดสุราษฎร์ธานีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน บางพื้นที่มีแผ่นดินถล่ม สร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมาก หลายคนต้องอยู่ในสภาพสิ้นเนื้อประดาตัว หลังจากการช่วยเหลือบรรเทาภัยเฉพาะหน้าแล้ว การแก้ไขปัญหาระยะยาวอย่างครอบคลุมและรอบคอบ ได้เริ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นหน่วยงานอิสระ โดยมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารีเป็นประธานสถาบัน ทรงได้รับความไว้วางใจจากรัฐบาล ให้ดำเนินโครงการฟื้นฟูสภาพแวดล้อม และชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดนครศรีธรรมราชและสุราษฎร์ธานี เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วน และครบวงจร โดยเข้าดำเนินการในพื้นที่ครั้งแรก ในเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง พระราชกรณียกิจของ พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารียังไม่หมดนะคะ มีต่อตอนที่สี่สำหรับวันนี้ขอ จบเพียงแค่นี้และหากสิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้พูดจาไปเป็นการล่วงเกินหรือไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรขออโหสิกรรมและขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ตอนต่อไปก็ขอเป็นพรุ่งนี้ต่อนะคะในตอนที่สี่สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ